เยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
กลับเข้าสู่ช่วงของการแข่งขันนะครับกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับในการที่จะเฟ้นหานักกินกระเพาะปลากระเพาะเหล็ก ประจำยุทธภูมินี้ครับร้านกระเพาะปลาคาเท่และก่อนจะพบผู้เข้าแข่งขันลูกพี่มีอะไรมาให้อีก
อยากรู้ไหมครับว่าของรางวัลพิเศษคืออะไรฮะไปดูกันครับผม
ผู้ชนะของเราในวันนี้จะได้ยกแก๊งไปพิสูจน์ความอร่อยของสุกี้โบราณกันที่ร้านเรือนเพชรสุกี้ ร้านระดับตำนานที่อยู่คู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ยาวนาน 54 ปี แน่นอนว่าเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือสุกี้ที่ทานในหม้อร้อนๆนั่นเอง แต่นอกจากน้ำซุปและวัตถุดิบชั้นดีที่ร้านเลือกใช้แล้วนั้น สิ่งที่ทำให้เป็นตำนานก็คือเต้าเจี้ยวบดปรุงรสสูตรลับเฉพาะ เอกลักษณ์โดดเด่นตามตำรับของสุกี้โบราณสูตรเรือนเพชร พร้อมไข่แดงราดไว้บนเนื้อสัตว์ที่หมักจนนุ่ม ก่อนทานก็ต้องคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เทลงในน้ำซุปโครงไก่ร้อนๆ ได้กลิ่นหอมตลบอบอวนเลยล่ะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำจิ้มถ้วยนี้ น้ำจิ้มสุกี้ที่มีเต้าหู้ยี้เป็นส่วนผสมหลักทำสดๆ ใหม่ๆทุกวัน นอกจากนี้ยังมีวัตถุดิบที่ทำขึ้นเองทั้งเกี๊ยวปลา ที่ใช้เนื้อปลามาทำเป็นแป้งเกี๊ยวได้รสสัมผัสเหนียวนุ่ม ลูกชิ้นหมึก ลูกชิ้นกุ้งเห็ดหอม ที่กัดไปแล้วเรียกว่าหมึกเป็นหมึก กุ้งเป็นกุ้ง และยังมีอาหารจีนให้เลือกอร่อยกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นน่องไก่เรือนเพชรน่องสะโพกไก่ชิ้นอวบๆหนักด้วยเครื่องเทศ และนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆจนกรอบ ราดด้วยซอสรสชาติหวานๆเค็มๆ ส่วนกระทะร้อน ที่ใช้หอยนางรมคัดไซส์ตัวอวบๆใหญ่ๆ เสิร์ฟบนกระทะร้อนพร้อมซอสพริก ปอเปี๊ยะพระจันทร์ใส่กุ้งอัดแน่น แป้งบางๆ ทอดกรอบๆ มาพร้อมซอสวาซาบิมาโย และน้ำจิ้มบ๊วยเจีย เลือกจิ้มได้ตามใจชอบ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ เนื้อปูเน้นๆ ที่นำไปผัดกับเครื่องเทศหอมๆ และไข่เยิ้มๆ หรือจะเป็นข้าวอบรวมมิตร เครื่องแน่นรสชาติกลมกล่อม เป็นอีกเมนูที่แนะนำไม่อยากให้พลาดเลยครับ ด้วยการรักษาคุณภาพ และรสชาติความอร่อยที่ไม่มีเปลี่ยนแปลง พร้อมเมนูอาหารมากมายที่มาทานได้ทั้งครอบครัว จึงทำให้ร้านเรือนเพชรสุกี้ ครองใจลูกค้าไว้ทุกเพศทุกวัยได้อย่างเหนียวแน่นยาวนานนั่นเองครับ
และผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ครับ มาในทีมต้องบอกเลยนะลูกพี่เป็นคนที่เราคุ้นเคย
ฮะ ภรรยาครับผมคุณเคยเจอทุกวันแบบนั่งกินข้าวปุ๊บปั๊บปอนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารัก
ที่ผ่านมาที่เจอ
มาคนต่อไปเลยแล้ว <laughs> สองให้ช่องไม่ได้เลยนะ
ครับ ผมให้เล่าอีกทีหนึ่งเป็น
อ่ะ
เป็นคนที่เราต้องการเขาเลยทีเดียวล่ะ
พยาบาล
อยากโดนฉีดยาอย่างเงี้ย
ปกติเราก็มาฉีดยาเขาอย่างเดียวเอาใหม่คือบอกเลยสองเคยไหม
<laughs> ฮะ
เวลาเราไปอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งดูของออนไลน์แล้วเราช็อปเชิปอะเรา พวกพี่พวกนี้สำคัญมาก
เอ้ย
จริงๆไปดิ
จะไปเลยไหม ไปฉีดยา
ครับ ไป จะเล่นขนาดนี้ไปเลย
ไปพบผู้เข้าแข่งขันดีกว่า
ไป
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เป็นธีมนะฮะพี่ๆพนักงานส่งของนั่นเองมาจาก3ค่ายยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ยอดอยากเจอ
เพราะฉะนั้นจัดให้นะครับไปเจอผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรากันเลยครับ
ไป
ผู้เข้าแข่งขันคนแรกคุณแคนธริศบุญอาจอายุ 25 ปี พนักงานส่งพัสดุสายกิน เจ้าของฉายา สายแบกชานเมืองพอฟังฉายาต้องบอกเลยว่าพี่เขาเนี่ยทุ่มเทมากกับการแข่งกิน เพราะแอบได้ยินมาว่าบ้านอยู่ชานเมืองกรุงเทพเรานี่เอง แต่ยอมมาแข่งไกลถึงเยาวราชก็เพราะว่าจะเป็นแชมป์ประจำยุทธภูมินี้ให้ได้ ยังไงก็สู้ๆกันละกันครับ
เฮ้ยผมอยากรู้พี่พีทคุณผู้ชมพี่ขับส่งของอยู่แถวแถวย่านไหนหรือว่ามันจะมีแบ่งเป็นเขตอะไรงี้ไหมหรือว่าต้องไปทั่วเลย
แบ่งเป็นเขตพี่
ของพี่อยู่เขตไหน
หนองจอกครับ
โอ
หนองจอก้
หนองจอกถามจริงแต่เรื่องการกินวันนี้เตรียมตัวมายังไงดีกว่า เนี่ย
ดูคลิปพี่มาผมดูคลิปพี่กินอยู่ FC
เฮ้ย FC พีทอีทแหลก
ได้
คืออันนี้คือวิธีเตรียมตัวคือเราได้ต้องกินอะไรออกมาไหมครับ
ใช่ใช่ กินมานิดหน่อยพี่เดี๋ยวจะมากินที่นี่ไงเดี๋ยวจะมากินที่นี่เดี๋ยวจะมากินที่นี่ต่อ
นี่
ถ้าวันนี้เขาคิดว่าถ้าเขาชนะเนี่ย
ครับ
เขาจะพาใครไปฟินครับ
ก็ต้องพาแฟนสิพี่
เฮ้ยมีแฟนแล้วนี่ไงเพราะฉะนั้นครับกินให้winแล้วฟินยกแก๊งครับพี่แกงครับไปเตรียมตัวได้เลย
ครับผม ครับผมจัดไปครับ
คนที่ 2 คุณแก้วชาติชายวรบุตรอายุ 38 ปี พนักงานส่งพัสดุสายกิน เจ้าของฉายา หน้าโหดโหมดกินจุ เรียกได้ว่าฉายาและหน้าตาของคุณแก้วนี่เข้ากันซะเหลือเกิน แต่อยากให้คุณแก้วเนี่ยกินโหดด้วยไม่ใช่หน้าโหดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะกลัวเอา ยังไงก็กินให้ดุสมฉายาด้วยกันแล้วกัน
คือมันเป็นความสงสัยของผมเวลาพี่ขับรถส่งของเครียดไหมพี่
ฮะ
เครียดครับบางทีลูกค้าไม่รับสายบ้างนัดรับบ้างอะไรประมาณนี้พี่
เอายังไงอะอย่างนี้ยังไง
ใช่แล้วบางทีของ
เนี่ย
ที่เราขนไปมันอาจจะเป็นชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กเงี้ยเราก็ต้องขนกลับมาพี่เพื่อที่ ลูกค้านัดรับพรุ่งนี้
ครับ
เราก็ต้องขนกลับมาแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ต้องขนไปอีกเหมือนเดิมพี่
อ๋อก็ไปที่เดิมอีกแล้วเขาไม่รับอีกก็ต้องขนกลับมาอีก
ใช่ครับจะเป็น
เคยไหมพี่พีเคยมีแบบเอ้ยพลาดลืมปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ยทำไง
เคยบางทีอ่ะงานเราดึกใช่ไหมเราทำงานดึกเรากลับไปแล้วพอดีเราปิดเสียงโทรศัพท์ค้างไว้แล้วตื่นบ่ายโมงมีสายโทรเข้ามา
เคยไหม ครับ เต็มเลย
แล้วไม่รับเขามาส่งของกลายเป็นไม่ได้ของ
โอ้โหพลาดไปเลย
ขออภัยผมขออภัยตรงนี้นะครับที่ผมทำแบบนั้น
โอ้ครับครับ
ไม่เป็นไรครับ
วันหลังผมจะไม่ทำแบบนั้นเลยนะครับผม สัญญานะครับแล้วเมื่อเช้านี่ถามนิดนึงครับเป็นไงมั่งทานอะไรมาหรือยัง
จอมาเส้นหนึ่งพี่
เฮ้ยถ้าวันนี้พี่แก้วชนะพี่แก้วจะพาใครไปฟินครับ
แก๊งเลยแก๊งครับ
มีแต่แก๊งมีกี่คนครับ
ฮะ
ประมาณ10 กว่าคนได้ครับ
โอ้โห
10 กว่าคนพี่แก้วนี่ทานเก่งที่สุดในแก๊งเลยปะ
ก็พอได้อยู่ครับ
นี
เดี๋ยวให้พี่แก้วพักผ่อนก่อน
่ โอเค
นะ
นะพี่แก้วครับกินให้winแล้วฟินยกแก๊งครับเตรียมตัวเลยครับพี่แก้ว
ครับผม
คนสุดท้ายคุณเชษฐ์พิเชษฐ์จูงกลาง อายุ 24 ปี พนักงานส่งพัสดุสายกินเจ้าของฉายา กินจนเหงา พอมาถึงคนนี้ถึงต้องสะดุดกับฉายากันเลยใช่ไหมล่ะครับ กินจนเหงา เพราะพี่เขาบอกไม่มีแฟน แถมยังอยู่กับแมวแค่ตัวเดียว วันนี้ก็ขอให้คุณเชษฐ์สลัดความเหงาออกไปก่อนก็แล้วกันครับ กินให้ชนะอย่างน้อยจะได้พาน้องเหมียวไปกินฟรีนะครับ
บอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยผมมีปัญหาส่วนตัวกับเวลาพนักงานเนี่ยเข้าไปผู้หญิงเป็นไรชอบทำหน้าแบบ
เป็น
อารมณ์ไม่ค่อยดี
มาตรการ
เป็นมาตรการเหรอ
ใช่ครับของทั้งบ้านเขานะฮะของทั้งบ้านเขานะฮะเขาน่าจะทะเลาะกันที่บ้านมาไม่เกี่ยวกับบริษัท
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับบริษัทผมนะ
อันนี้จริงจังอันนี้ผมจริงจัง
ใช่ครับ
ไม่พี่เชษเขาดีพี่เชษเขาบอกว่าอ๋อพอดีกูไม่ได้อยู่ในช็อปในร้านกูไม่รู้
เลยนะ เออ
ครับผมอยู่ข้างนอกอย่างเดียว
กูส่งอย่างเดียว
อ๋ออยู่นอกอย่างเดียว
เลย ครับผม
แต่ผมอยากจะรู้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
การขับรถกับการทานนี่อาจจะต่างกัน
ฮะ
วันนี้พี่เชษเตรียมตัวมายังไงครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่ากระเพาะปลานี่ของโปรดผมเลย
เฮ้ยเอาแล้ว
ตอน ผม6 เดือนนี่แม่ไม่ได้ป้อนเขากล้วยบดเขาป้อนกระเพาะปลา
เออ เฮ้ย
แป๊บนึงผมอยากเห็นหน้าแม่พี่เชษมากครับผม
ตั้งแต่6 เดือน
คือเลี้ยงดีแต่เด็กเลยครับ6 เดือนพี่เชษกินกระเพาะปลาแล้ว
ใช่ครับคือฝึก ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
สุดยอด
พอรู้ว่าจะได้มากินนี่
โอ้โห
ผมฝึกเลี้ยงนกกระทาก่อนเลยผมรู้ว่าต้องกินไข่นกกระทา
เอ้ยเป็นไง ผลิตเองไง
โอ้โห
ใช่
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยมีของ
เขามีของแล้วคนนี้ อยากจะรู้ว่าวันนี้ถ้าพี่เชษชนะพี่เชษจะพาใครไปฟินฮะ
ฮะ แมวครับปัจจุบันอยู่กับแมว
เอาจริงมาก
อยู่ห้องกับแมว2 คน
ทำไมเหงาขนาดนั้นน่ะ
แป๊บนึง
ใช่ครับผม
ไม่มีใครครบแล้วไงทุกวัน
เออ
ใช่ฮะ
นี้พี่เชษไม่มีใครครบแล้วนะเพราะกินกระเพาะปลาแต่6 เดือน
แปลกสุดแล้วฮะตอนนี้ครับผม
เอาชวนแมวก็ได้วะแก๊งเรามีแมวแมวมีกี่ตัว
ใช่ 1 ตัวท้วนครับ
หนึ่งตัว
ครับผม
ดีครับตอนนี้ให้พี่เชษไปเตรียมตัวก่อนนะฮะ
ครับผมนะกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับพี่เชษ
วันนี้วางแผนมาว่าจะกินได้มากกว่า10 ชามครับผมสำหรับคนที่มาเจอกับผมในวันนี้ ผมก็คิดว่าผมน่าจะชนะได้สบายครับเพราะว่าหุ่นเขาก็เล็กกว่าผมอยู่แล้ว เรื่องส่งของไม่รู้แต่เรื่องกินเดี๋ยวรู้เรื่อง
ตอนนี้ประเมินตัวเองก็ประมาณ10ขึ้นนะครับเห็นคู่แข่งแล้วตัวนิดเดียวยังไงก็กลับบ้านไปก่อนเลยก็ได้ครับ
ผมวางแผนมาผมว่าน่าจะกินยันสัก5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับคือถ้าร้านไม่ปิดก่อนชั่วโมงนี้เอาผมไม่ลงนะผมคนกินยังก็ไต้ฝุ่นนะฮะน่าจะไม่ต่ำกว่า120 ชามผมส่งของไวแค่ไหนผมกินไวกว่า2 เท่า
โอ้โห นักแข่งของเราในวันนี้มาพร้อมความมั่นใจแบบเต็ม100%กันทุกคน แถมยังเป็นพนักงานส่งพัสดุกันทุกคนอีกด้วย การส่งของใครไวกว่า วันนี้ไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ว่าวันนี้ใครจะกินได้ไวกว่ากันก็พอ แต่ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน เดี๋ยวเรามาฟังกติกากันก่อนดีกว่า ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนจะต้องแข่งกินกระเพาะปลาของทางร้านกระเพาะปลาคาเท่ให้ได้จำนวนมากที่สุด ในเวลา 1 ชั่วโมง ระหว่างการแข่งขันทีมงานจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนคนละ 2 รอบเพื่อเพิ่มสีสันให้กับการแข่งขัน เมื่อหมดเวลา 1 ชั่วโมง ทีมงานจะนับจำนวนชาม ใครที่กินกระเพาะปลาได้มากที่สุด คนนั้นจะได้เป็นแชมป์นักกินกระเพาะปลากระเพาะเหล็ก ประจำยุทธภูมิกระเพาะปลาคาเท่ของเราไปเลย
เอาละครับคุณผู้ชมทราบกติกากันทั้งประเทศพร้อมกันแล้วล่ะนะลูกพี่นะ
อยากจะเช็คความพร้อมนิดนึง
สักนิดหนึ่งจัดไป
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับพร้อมไหมครับผมพร้อมครับโอเคถ้าพร้อมงั้น1
พร้อมครับ
ชั่วโมงนะครับเริ่มครับผม
เริ่มกันแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันดวลความเร็วกับศึกการแข่งกินกระเพาะปลาของ3หนุ่มพนักงานขนส่งพัสดุของเราแต่ละคนนี่ก็ขิงกันเอาไว้หนักพอสมควรแต่พอถึงเวลาแข่งกินจริงๆแล้วเนี่ยใครจะกินได้เยอะและเร็วกว่ากัน
ไอ้น้ำมันเนี่ยมันเป็นตัวถ่วงมากๆเพราะมันมีความหนืดเพราะฉะนั้นการตักแล้วแบบให้น้ำมันออกจาก ไอ้ตัวกลับให้มากที่สุดนั้น ผมว่าน่าจะคือเทคนิคที่ดี
ถ้ากินน้ำหมดนี้จุกแน่ๆรสชาติดีครับรสชาติดีแต่ว่าเริ่มเต็มละ
มึงรีบก็โอเคครับอร่อยมากเลยครับเพราะปลาแท้นิ่มดีครับ อร่อยมากเลยครับ
เราเข้าไปถามคนแรกเลยไหมล่ะ
จัดไปจัดไป
เข้ามาถามก่อนมาพี่เชษฐ์ครับผม
มา
พี่เชษฐ์นี่ชิลสุดจริง
เฮ้ยทำไมอ๋อชามนี่ตอนแรกเป็นตั้งนี้เลยนี่เก็บไปแล้ว
ใช่ครับผมในจินตนาการของเขาไงจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าไม่อันนี้คือพี่เชษฐ์เขาจะทานเรื่อยๆจริงๆนะซึ่งคนอื่นเขาไป2ไป3แล้ว
ฮะ
แต่10 นาทีเนี่ยพี่เชษฐ์เขายังแบบไปก่อนเถอะเดี๋ยวคุณจะไปจุกเอา
มันอร่อยมันอร่อยจนต้องค่อยๆลิ้มรส
อ๋อเพิ่มอีกสักชามไหมครับพี่
ใช่ครับ ผมเครื่องจะติดแล้ว
นี่คือจะติดแล้ว
อ๋อเครื่องจะติดแล้วเนาะ
ขออีกชามครับผม
งั้นเดี๋ยวให้พี่อุ้ยนี่เขาขออีกชามเติมด้วยนะฮะเราถามคนต่อไปเลยดีกว่าไปฮะ
เอ้ย จัดไปครับพี่วีครับมา
พี่แก้วโอเคนะพี่นะ
โอเคครับ
คือพี่แรงมากเลยนะพี่
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆนี่เรื่อยของพี่เลยใช่ไหมครับพี่ไม่กลัวจุกหรอครับเพิ่ง10
ครับ
นาทีเองครับพี่
เรื่อยได้พี่
เอ้ยเอาเรื่องอยู่
ยังเรื่อยๆเนาะ พี่แก้วก็มาสายแบบกินนำไปก่อน
เนี่ยจะเหลือไก่ไปกินที่หลังเฮ้ยมันเพิ่มโปรตีนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
เคี้ยวยากเลย
ผมว่าปูมาซะหล่อเลยปะโถเอ้ย
โอ้พี่แก้วเต็มที่นะพี่นะ
มา
นะ
โอ้เข้าชามที่3แล้วนะลูกพี่ไปดูคนต่อไป
ไปพี่แคนกันไป
เท่ากัน พอๆกัน
อันนี้ พี่แก้วเหลือน้อยกว่าชิ้นหนึ่งเอ้ยคือพี่แคนครับ ตอนนี้รู้สึกไงครับพี่
รู้สึกไก่แล้วพี่
ใกล้คือใกล้จะเติมแล้ว
ไก่อ้วกแล้วครับ
เห็นไหมต้องส่งให้ต้อง
แหม ส่งนิดนึงส่งนิดนึง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นให้เขาคิดว่าผมจะแพ้ไง
ส่งให้ แล้วรู้สึกตอนนี้ยังชิลๆสบายๆ
ชิวชิวชิวได้อีกเรื่อยๆพี่
เทคนิคการกินของพี่แคนคืออะไร
สบายเลย
ไม่ได้ใช้เลยพี่แผนที่วางมา
<laughs> อุตส่าห์วางแผนมาซะดีเลย
เจอของจริงนี่คือไม่ได้ใช้เลย
เออเหรอครับนี่เราให้เขากินเลยดีกว่าเขาเพิ่ง10
ได้เลยพี่วิ
นาทีเองเหลือเวลาตั้งเยอะนะสองเนาะ
ใช่ ใช่เหลือเวลาอีกเยอะเลยแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนั่นคือผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องเตรียมตัวรับโจทย์เซอร์ไพรส์แรกนั่นเองจะเป็นไงติดตามชมนะฮะ
ผ่านช่วงแรกกันแบบสบายๆเหมือนออกส่งของให้ลูกค้าตามบ้านยามเช้าเลยล่ะครับสำหรับ3หนุ่มของเราต้องบอกเลยว่าแต่ละคนกินแบบรวดเร็วสมกับเป็นพนักงานขนส่งพัสดุที่ต้องทำงานแข่งขันกับเวลาจริงๆโดยที่ตอนนี้ผู้นำของเราก็คือคุณแก้วที่ทานไปได้ทั้งหมด3ชามและตามกันมาติดๆที่2ชามเท่ากันนั่นก็คือคุณแคนและคุณเชษฐ์ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าการแข่งขันของเรานั้นไม่ได้จะแข่งกันแบบรวดเดียวจบซะที่ไหน เรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์ถึง 2 รอบให้ทุกคนได้ทำกันอีกเหมือนทุกครั้งรออยู่ รอติดตามกันช่วงหน้าครับ
เสกาพี่ประวิตรประวิตรประวิตร
ไม่รู้
ตกรอบแล้วมึงอะตกรอบ
ตก